Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น Subscriber ไปกันเลย
แนวต้านใหม่ของ Shiba Inu นะครับ น่าสนใจมากๆว่ามันจะผ่านแนวต้านนี้ไปได้หรือไม่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองเก้าหกสาม ดอลลาร์ เดี๋ยวเราไปรับชมและวิเคราะห์กราฟด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟของ Shiba Inu ละกันนะครับ ว่า Shiba Inu เป็นยังไงบ้างนะครับ เราได้จั่วหัวว่า Shiba Inu ตอนนี้มีแนวต้านที่สำคัญนะครับ คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองเก้าหกสาม ดอลลาร์นะครับ เราเท้าความถึงเหรียญ Shiba Inu สักนิดหน่อยนะครับ นามแฝงคนแรกนะครับ ที่เป็นคนสร้าง Shiba Inu ขึ้นมาคือริวชินะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนหลายคนเดาว่าเป็นวิทริกบูทรีน แต่ก็ไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่มีข้อมูลอะไร support นั่นแหละนะครับ แต่ว่าคนที่ควบคุมโปรเจกต์ก็จะมีอยู่ สอง คนด้วยกันคือ Elon Musk กับ วิทริกบูทรีนนะครับ ที่เข้ามาช่วยในการพัฒนาตรงนี้นะครับ ที่ทำให้ Shiba Inu เนี่ยเป็นกึ่งเหรียญ altcoin กึ่งเหรียญมีมนั่นเองนะครับ แล้ว Shiba Inu ตอนนี้ก็เข้าตลาด เอ็น เอฟ ที บนแพลตฟอร์ม Shiba Swap เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการระดมทุนการเผาเหรียญอะไรก็ตามนะครับ ที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มของตัวเอง ฉะนั้นวันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟด้วยกันนะครับ ทางเทคนิคว่า Shiba Inu เป็นยังไงบ้าง ในช่วงเดือนนี้นะครับ เราจะไล่ว่า Shiba Inu เนี่ยทำ all time high หลักๆ จริงๆ เท่าไหร่กันแน่นะครับ เขาบอกว่าเมื่อ เจ็ด วันที่แล้วราคาของ Shiba Inu อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวนะครับ สามศูนย์หกเจ็ด ดอลลาร์นะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กราฟก็แสดงว่าการก่อตัวของของตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นไอ้ยอดดอยของมันนะครับ ว่าตลอดทั้งสัปดาห์มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ฉะนั้นวันที่ สิบแปด ตุลาปี สองห้าหกสี่ นะครับ ราคาของ Shiba Inu ก็มีการเริ่มปิดตัวลงนะครับ ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองแปดเจ็ด ดอลลาร์นะครับ และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ Shiba Inu เริ่มติดลบ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ ราคาของ Shiba Inu เนี่ยก็มีการปรับขึ้นปรับลดบ้างนะครับ และในช่วงกลางสัปดาห์ก็มีการราคามีการปรับขึ้น และแนวต้านในช่วงสัปดาห์นี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองเก้าหกสาม นะครับ ในช่วงที่มันมีการลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ ที่มันพุ่งขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันลดลงจากขีดสุดเนี่ย มันลดลงเหลือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองสามห้า นะครับ และก็ราคาซื้อขายในปัจจุบันอยู่ที่ สองแปดหนึ่งเก้า ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองแปดหนึ่งเก้า ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเท่ากับว่ามันมีการติดลบถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับราคาปิดของเมื่อวาน นี่เป็นสัญญาณของขาลงนะครับของ Shiba Inu อย่างแท้จริง ตอนนี้นะครับก็เราจะวิเคราะห์แต่ละเส้นด้วยกันนะครับ ว่าการคาดการณ์ของ Shiba Inu เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เส้น โอ บี วี นะครับ ในตัวนี้ก็อยู่ใน indicator ของ ก็หาได้เลยนะครับของ Binace แล้วก็ของอ่า TradingView นะครับเขาก็สรุปอย่างนี้ว่าเริ่มมีแรงกดดันในการซื้อลดลงนะครับ เมื่อเทียบกับแรงขายนะครับ ก็คือว่าซื้อลดลงนะครับ ก็มีการซื้อลดลง แล้วก็มีการขายต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นว่า ชิบะยังรักษาโมเมนตัมอยู่ที่ สองสิบเจ็ดถึงสองสิบเก้า นะครับ ก็มีแรงซื้อมากกว่าแรงขายนะครับ เราก็จะเห็นว่าในช่วงของวันเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ ในช่วงวันที่ สิบแปด เนี่ยขึ้นไปถึง สองสิบเก้า เกือบสามนะครับ สามศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีการปรับลงในช่วงอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ สองสิบแปด แล้วก็ สองสิบเจ็ด บ้างนะครับ ก็เราก็จะเห็นว่าราคาของ Shiba Inu ก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ อีกอันนึงคือเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ มีการดีดกลับโดยแตะที่ขอบนะครับของเส้นนะ ซึ่งเกินถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมีการไอตัวกราฟนะมีการแตะขึ้นถึงเส้นนะครับถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ช่วงขาลงนะครับ ยังเป็นสัญญาณขาลงอยู่ และนี่เป็นสัญญาณขาลงอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามราคาของชิบะอาจเพิ่มขึ้นเนื่องจากเส้น อาร์ เอส ไอ สูงขึ้นเมื่อถึงความแข็งแรงที่สูงขึ้นนะครับ เพื่อมีการซื้อที่สูงขึ้นนั่นเอง และเป็นสัญญาณในเชิงบวกนะครับ ดังนั้นต้องรอต่อไปนะว่า Shiba Inu จะมีแรงซื้อเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นผมก็เอา เส้นนะ อาร์ เอส ไอ นะครับมาสรุปนั่นเอง เส้น เอ็ม ซี ดี นะครับ แสดงให้เห็นถึงเส้นที่ตัดกับอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเป็นรูปธงสีแดงนะครับ สัญลักษณ์หมายถึงว่าตอนนี้นะครับการเทขายเนี่ยกำลังเทขายเป็นจำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็การเทขายก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนทำให้เราต้องจัดการความเสี่ยงนั่นเอง ต่อไปเรามาดูเส้นต่อไปนะครับของ ฟิโบนัชชีนะครับ ว่าแนวโน้มราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ แนวโน้มราคาเมื่อประมาณปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หรือว่าต้นสัปดาห์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองสี่ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีการ ข้ามระดับมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองแปด ดอลลาร์นะครับ โดยเส้นนะครับที่ทำ all time high เนี่ยหรือที่เป็นเส้นมาตรฐานที่ราคาจะไปถึงเนี่ยที่ตั้งเป้าหมายไว้คือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามสิบห้า ดอลลาร์นะครับสหรัฐ และตอนนี้นะครับเราก็ต้องระวังนะครับว่าราคาอาจจะมีการเหวี่ยงนะครับอย่างรุนแรงนะครับ โดยเส้นนี้เขาก็วัดไว้ว่าเออมันจะ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองสามสามห้า นะครับ ดังนั้นใครตั้งนะครับว่าจะขาดทุนได้เท่าไหร่นะครับ ก็ลองตั้งเอาไว้ละกันนะครับ stop loss ไว้ที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ สองสามสามห้า นะครับ เพราะว่าแนวโน้มของ Shiba Inu มันก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ มีการเหวี่ยงตลอดเวลา ราคามีการขึ้นลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถ้าเกิดกลัวว่ามันจะขาดทุนนะครับ ก็ตั้งไว้ราคาเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองสามสามห้า นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟของ Shiba Inu ด้วยกันว่าแนวโน้มในอนาคตเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเราควรจะคาดการณ์ว่ายังไงบ้าง โอเค Shiba Inu นะครับ ถ้าเกิดวิเคราะห์ตามกราฟนะ ก็ไม่ได้ไปต่อนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูอีกทีนะ ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง เพราะมันเหรียญมีมนี่ การวิเคราะห์กราฟก็จะไม่เหมือนกับเหรียญ Altcoin Bitcoin Ethereum นะครับ ที่สามารถ ดูเป็นรายสี่ชั่วโมงก็ได้ ดูเป็นราย ชั่วโมงก็ได้นะครับ ดูเป็นรายวัน ราย week แล้วก็ รายสิบห้านาทีได้นะครับ แต่ Shiba Inu ต้องดูเส้นแนวโน้มอย่างเดียวนะ ซึ่งวันนี้ก็ มาอัปเดตประมาณเท่านี้แหละนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะไลน์กลุ่มนะครับ เรามีกลุ่มเฉพาะเลยที่เป็นกลุ่ม Shiba Inu นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ เพราะกลุ่มนี้จะช่วยท่านในการลงทุนด้วยกัน สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง แล้วผมหวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะเติบโตและ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ